ความสุขของตาออม4EVE คืออะไรคะ
การได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกค่ะ
ลู
<laughs> ไม่ใช่
กที่ยังไม่เกิดมา
ลูกแม
อ๋อ
ว มีแมว3ตัว ได้ใช้เวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ย ช่วงว่างๆวันไหนที่แบบไม่ได้มีงานอะไรเงี้ย ได้แบบดมหัวเขาอะมีความสุขอะ
โอ้ยน้องหัว น้องจะมีกลิ่นแบบกลิ่นตัวเนาะ
ใช่แล้วยิ่ง
ถึงเหม็นแล้วก็หอม
มันจะมีกลิ่นแมวเด็กคือหนูอะเพิ่งได้แมวเด็กมาตัวหนึ่งสีส้มแบบโหดมหัวอยู่นั่นอะแทบจะกินเข้าไปแล้ว
หลง น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ3ตัว
ฮ่องกงฮานอยแล้วก็ฮานีค่ะ
ทั้งหมดคือ2ที่ที่เราอยากไปป่ะ
ไม่คือตัวแรกอะคือฮ่องกงเป็นพี่โตสุดอันนี้รับมาจากเพื่อนแมวของเขาอะคลอดลูกเราก็เลยรับฮ่องกงมาแล้วตัวที่สองอะฮานอยก็อันเนี้ยเขาเลือกเองตอนนั้นเหมือนเราทำเป็น list ชื่อที่เราเลือกไว้แล้ว
อ๋อแล้วก็สุ่ม
เขาวิ่งเข้าไป
เฮ้ย
หาคำว่าฮานอยเลย
วิธีการนี้ดี
ตัวสุดท้ายชื่อฮานิเป็นแมวของน้องสาวค่ะเขาตั้งเองหลงลูกแมว
หมดเงินกับแมวไปเดือนละเท่าไหร่คะ
โหเอาจริงไม่เคยนับเลยอะแต่คิดว่ามีเท่าไหร่ก็ให้อะเขามีความสุขอะไรเงี้ยเขาได้กินอาหารดีๆเขามีของเล่นได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็ happy แค่นั้นแหละ
อนาคตจะมีเพิ่มอีกไหมคะ
อยากมีอยู่นะคือเวลาเห็นแมวเด็กใหม่ๆ fresh fresh มันแบบสดชื่นอะจะมีตัวที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบของที่เราซื้อมาแต่เขาจะเล่นแบบอย่างเช่นกล่องลังเล่นอะไรที่ไม่ได้เป็นของเล่นอะไรเงี้ยกระดาษอย่างเงี้ยเขาจะเล่นอย่างนั้น
เฮ้ย กล่องไปรษณีย์
ใช่
ใช่ของฟรีๆอ่ะชอบ
อะไรแบบนั้นของที่แบบเราตั้งใจซื้อเขาจะไม่ค่อยเล่นมีเยอะ
แล้วเรามีแมวเปรตบ้างไหม
โอ้โห ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขาน้อยใจแต่ว่าเขาน่าจะรู้ตัวแหละ <laughs> เขาน่าจะรู้ตัว
เหรอ <laughs> ฉี่ไม่เป็นที่อย่างเงี้ย
มี
อ๋อโอเคความที่
ไม่บอกละกันนี่คิดว่าแฟนคลับน่าจะเดาออกด้วยว่าตัวไหน
แต่ไหน ตัวไหนของตาออมนะคะที่เป็นแมว ฉี่แมวเปรตนะคะ